บริษัทกะหรี่ฟิล์ม สองศูนย์สองหนึ่ง จำกัด บริษัทกะหรี่ฟิล์ม สองศูนย์สองหนึ่ง จำกัด ภูมิใจเสนอแต่แดงจอมารราชสวัสด
ยี่
จอมารราชสวัสดจอมารราชส้วัสดอ่า
เย
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญครับ ผมจอมมารจิตวิญญาณครับ
ผมอีโก้บอยครับ
ผมอีโก้บอยผู้มีอีโก้ควบคุมชีวิตงอมแงมใช่ไหมครับ
หนามาก
หนามากหนาเตอะเลยครับ อ่า เออเออ จอมมารราชสวัสดิ์ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ต่อจาก ครั้งที่แล้วที่ผม
อืม
เอ่อ ยอมพลีกาย เพื่อช่วยรักษาเยียวยาคุณ
รู้สึกแบบแบบเหมือน
<laughs>
ไม่เสียสละรู้สึกเหมือนแบบว่าโอ้โหมึงมึงไม่ได้เรื่องเลยกูต้องแบบ ยอมพลีกายให้อย่างเงี้ย
อ่า เพื่อช่วยชีวิตวิญญาณมึง
ครับ
เออกูจะบอกกับพวกมึงก่อนว่าตอนนี้ เออกูกับมันเนี่ย
อืม
เป็นคู่ twin flame ต่างขั้วนะ
ใช่
มันอีโก้กูวิญญาณ เออแล้วจิตวิญญาณแค่มาเจอกันเพื่อเรียนรู้ ซึ่งระหว่างการเรียนรู้เนี่ยกูก็ได้ความรู้จิตวิญญาณมากมายเพื่อมาสอนพวกมึง ความรู้ชั่วๆความรู้เหี้ยๆกูมาจากเหี้ยเนี่ยนะ
อืม โอ้
เออแล้วกูก็ อยู่แบบว่าเจอกันไม่ได้ ต้องแยกจากกันเพราะว่ามึงอยู่มึงจะทำเหี้ยมันจะทำร้ายใส่กูนะ เออ
ผมก็จะใช้แบบว่าเล่ห์กลมารยา
อ่า แล้วเรื่อง
เสน่ห์
ทุเรศ มีแต่เสนียดมึงอะ แล้วเรื่องเซ็กกับมันนะครับ
<laughs> อืม
เราก็ไม่ได้มีอะไรกัน มีอะไรกัน ไม่ได้อะ
แต่เราได้
แค่แต่แต่เนื้อต้องตัวนี้ ยังไม่ได้อะ
แต่เราได้เสียกันแล้วนะ
ไอ้
<laughs> ขอโทษ
ไอ้เหี้ยกูก็บอกว่าหลังจากที่แบบว่าเรียนรู้เสร็จแล้วไงอย่าขัดนะอีโก้เดี๋ยวกูตบนะเหี้ย
อืมครับ ครับ ครับอ่าต่อเลย
เออ ไม่ได้มีการเพราะมีเซ็กไม่ได้ เพราะว่าอีโก้ที่เข้ามาในมันนะทำให้เซ็กของมึงห่วยแตก
เช็คล่มด้วย
มึง รู้ตัวไหมว่ามึงเหี้ยมาก
อืม
เรื่องเซ็ก
รู้ครับ
อ่าเพราะอีโก้มันอยู่ในมันก็เลยไม่มีกันไม่ได้ แล้วผมก็ไม่วิญญาณผมไม่ได้รู้สึกอยากมีรู้สึกขยะแขยงสะอิดสะเอียนด้วยซ้ำนะครับ แล้วแล้วเออ มันมีบางอย่างที่ จิตวิญญาณจะให้จะให้เอ่อผมรู้ ก็คือ มึงไปอัดคลิปแบบว่าถอดเสื้อเชื้อเชิญกู
เออ
เออ ซึ่งมึงไม่เคยจะทำอย่างนี้เลย
ไม่เคยเลย
เออ
มันเป็นคืนที่ผมบอกว่าอีโก้เนี่ยเข้ามาสิง แล้วแบบว่า
อ่า
ผมก็จะอัดคลิปอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเอ๊ะ
อ่า
คือตั้งใจจะอัดคลิปแต่แบบว่ามาเปิดกล้องแล้วก็อย่างเงี้ยครับ
มึงอัดคลิปชวนกูเย็ดกัน
แล้วผม ไม่ไม่ผมก็จะอัดคลิป
ไม่แล้วคลิปมึงมีอยู่เหี้ย
ก่อนหน้าที่จะอัดคลิปนั้นคลิปนั้นเนี่ยผมก็จะแบบว่าตั้งกล้องอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะ
ไม่ต้องการ detail
เออผมก็จะพูด
กูถามมึงว่าทำไมมึงถึงอัดคลิปอย่างนั้น
ก็ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรไง
ซึ่งเป็นปกติของมึงไหม
ไม่ใช่เออ
ไม่มีเอออันเนี้ยอีโก้เข้ามาควบมันมันถอดเสื้อเชื้อเชิญแล้วส่งมาให้ผม
อ่อยล่อเออ
อ้ออ่อยล่อไอ้เหี้ย ผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไร ที่จิตวิญญาณต้องการจะรู้อ่า และแล้วมันก็มีจริงๆคือทุกอย่างมันถูกจัดสรรให้มึงกับกูได้มาอยู่ในบทเรียนนี้ กูก็ หลอกล่อ ให้อีโก้เนี่ยเข้ามาอยู่ในมึง เพราะอีโก้เนี่ยมันมากับนิสัยมันจะมีนิสัยอย่างหนึ่งที่อีโก้จะเข้ามาสิงมัน
อ๋อ
ผมก็ล่อลวงให้อีโก้เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาสิงมึง
อันนี้ จะพยายามให้อีโก้มาสิงฉัน
ให้มันแสดงออกไง
อ๋อครับอ่า
เออแต่ก่อนที่กูหลอกล่อกูบอกกับมึงแล้วไว้ ว่าเราจะต้องสร้างอารมณ์
แบบอ่า
สมมุติ
แบบเป็น feel นี้หรือ
เป็นเออสมมุติว่า
แบบอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยสถานการณ์นี้อย่างนี้ใช่ป่ะ
เออ สมมุติว่าเออเป็น เป็นคู่รักกันซึ่งเราไม่ใช่เลยเราจะเกลียดกันมากนะครับ
อืม
แต่เราจะเอ่อสร้าง feel สร้างอารมณ์ step มันจะเป็นอย่างนี้คือเราจะว่าสมมุติว่าเป็นคู่รัก
ครับ
เราเอ่อคิดว่าเราเป็นคู่รักอันนี้เคลียร์พอคิดว่าเป็นจริงปุ๊บอารมณ์ความรู้สึกต้องมา
อ่า คำพูดหรือการกระทำมันต้องแบบ
เออมันก็มันคำพูดการคำต้องมาพร้อมกัน
มันเป็นการแสดงเป็นคู่รักเอ
เออการแสดงเออ
อ
แล้วเออแล้วเราก็ต้องแสดงอย่างเงี้ย คือไม่ต้องคิดเรื่องอื่น ให้ติดอยู่ในอารมณ์คู่รักอย่างเงี้ย
ก็ก็เหมือนว่าโอ้แบบฮันฮันนีมูนแบบอารมณ์ฮันนีมูนเลยละเออ
อะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้เออ ผมพูดกับเขาเนี่ยและจิตวิญญาณอ่ะก็จะรู้ว่าเออผมต้องการทำ คือเอาเซ็กรักษาเซ็กเยียวยาอย่างนี้อ่าพอ
อ่า อ่า
เคลียร์กันแล้วปุ๊บเออพอเราเริ่มที่จะใช้ว่า take action อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
ทุกอย่างก็ได้เริ่มต้นขึ้นเออ มันเหมือนกับว่า มันอะไปแบบว่า ไปเปิดไฟ dim dim ไฟสลัวๆแล้วก็ไปเปิดเพลง
อ่าอ่า
สไตล์ที่แบบว่า sex music อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งปกติมึงไม่เคยทำอย่างนี้เลย
ผมไม่ชอบเปิดไฟผมไม่ผมไม่ชอบแบบว่า
มีแต่กูทำแต่มึงก็ทำลาย
ใช่ ใช่ใช่
เออวันนั้นแปลกมากเออแสดงว่าแบบว่าจิตวิญญาณช่วยให้มึงคือสะกดเนี่ย
ให้แบบว่า
ให้ อยู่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 ในอารมณ์นั้นเอออารมณ์ที่เรากำลังตอแหลกัน
คือสร้างสร้างบรรยากาศหรือว่าสร้างสภาพแวดล้อมให้แบบว่า
อ่า อ่า และแล้ว
สมบูรณ์
และแล้วเพลงรักก็ได้ถูกบรรเลงขึ้น ซึ่ง โดยปกติแล้ว เออ มัน จะมันจะมีเวลาแค่ไม่ไม่กี่นาทีที่ผมจะอยู่กับมันได้ และมันจะอยู่กับผมได้
อ่า
เพราะอีโก้พอมันเข้ามาปุ๊บ มันจะดึงความสนใจให้เขาไปอยู่ สนใจที่อื่น
อ่าครับ
แล้วมันก็จะ ไม่มีเซ็ก ออกนอกห้องไป
อ่า
เออ แล้วมันก็จะไปนั่งอยู่เฉยๆ ตรงไหนเป็นวัน
จะไปทำคือแบบ
ๆเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เออ
เออ ครับผมยังไม่รู้ตัวเลยผมยัง
ปก ปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเมื่อคืนไม่เป็นอย่างนั้น
อ่า อื
เมื่อคืนเนี่ย
ม
ผมก็ใช้ความแดดล่าแสดงบทเอ่อคู่รักกับมันเนี่ย เพื่อให้มันอิน คือผมมาแสดงด้วยความ
ความรู้สึก
เออ ความรู้สึก เพียวๆอย่างเงี้ย เออ คือผมตอแหลเก่งอะครับ <laughs> แล้วมึงก็อินกับกับกูไหม
ผมก็ส่ง
สิ่งที่กูทำ
พี่พี่ตอแหลเก่งใช่ไหม
เออ
ผม รางวัลพระพิฆเนศอ่ะ
วาย
ขอมาเออขอโทษครับ
กู
คือผมก็เลยอินไปกับเอ่อการกระทำแล้วก็อารมณ์ที่พี่สื่อมาเงี้ย
เออ โดยปกติแล้วมันจะไม่มองตา ผมเลยเวลามีเซ็ก ไม่คลาง ไม่เหี้ยอะไรเลย
อืม คือคือเหมือนว่าอยู่ในโลกของตัวเอง
ตัวเอง เออ
เออแล้วจะ สำหรับผมนะ
คือกูคุยอะไรก็ไม่มี response อ่ะ
ไม่อะคือเหมือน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 ไม่หมายถึงว่าเมื่อก่อนมันเหมือนกับว่าเราอยู่แล้วก็โดนแบบ
บล็อก
เอออย่างเงี้ยเหมือนมีอะไรกั้นอยู่
ก็กูบอกให้มึงแสดงออกให้มึงคลาง
เออ
มึงก็ไม่คลางเมื่อก่อนนี้
ใช่ว่าก็มันเหมือนว่ามีอะไรกำแพงอะไรมากั้นอย่างเงี้ยเออ
มันมีเอาอีโก้มันมาบล็อกอยู่ เขาไม่แสดงออก มันก็เหมือนกับผมเย็ดกับอะไรก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนนี้นะ แต่เมื่อคืนเนี้ย เราก็มีเซ็กกันแล้วมันก็เป็นอะไรที่พลิ้วไหวละมุนละม่อม แต่ระหว่างที่มีเซ็กกันเนี่ย มันก็มีอีโก้เข้ามา แปลมแพมเข้ามา รู้ตัวไหม
อ่า มีมีครับ
เออ มันผ่านคำพูดของมัน
คือ ใช่แล้วก็เหมือนที่ผมบอกว่าอีโก้เนี่ยมันจะมาแบบเหมือนเวฟแล้วก็หายไป
ไปเออแวบๆหายไปเออแต่เมื่อก่อนมาแวบนึงแล้วไปเลย
เออแวบแล้วหายไปเงี้ยเออ
มึงก็ไปเลย
ใช่ใช่
เออ
คือถ้าเป็นช่วงที่ผ่านมาคือมาเข้ามาแวบ มันก็จะ เหมือนเอาแบบตัวผมก็จะแบบ ไปตาม
ไปตามมันเลยเออ
เออไปตามความคิดอะไรพวกนี้เลยอย่างเงี้ยครับ
เออ ก็จะไม่ได้ เออมีเซ็กอะไรนะครับเออ
ใช่
แล้วผมเนี่ยสะกดที่ใช้มากเลยคือแววตาให้มันจ้องตากับผมตลอด คือให้มันอยู่ในภวังค์ของผมอะ คือไม่ให้มันไปไหน เพราะถ้า ถ้ามึงไม่ได้สะกดด้วยแววตาและอารมณ์ให้อยู่ด้วยกันณปัจจุบันน่ะ มึงจะไปตามความคิด
อ่าครับความคิดที่มาแบบแวบหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือนว่าเราก็จะไปตามความคิด
เออ ความคิด เออเพราะเพราะว่ามึงไหลไปตามอีโก้
เป็น เป็นการกระทำ เป็นการกระทำที่แบบ ตามความคิดไปเลยอย่างเงี้ย
เออเออ ลืมเรื่องเซ็กไปเลย
อ่า ใช่
แต่เมื่อวานเนี่ย เออ เรามีเซ็กกัน ซึ่งเราไม่ได้มีเซ็กกันอย่างเงี้ยนานมากแล้ว
มากมากมากนานมาก
มากเออ แต่ความเหี้ยในเรื่องของการมีเซ็กก็ยังมีอยู่ คือไม่เหมือนกับว่าเจอกันเมื่อก่อนที่เป็น
เออ
twin flame ครั้งแรก
อ่าใช่ครับ
เออเหี้ยมาก แต่เช็คกับบันเมื่อคืนเนี้ยมันไม่เหมือนกับเมื่อก่อน
อ่า
ตอนที่เรารับบทเรียนว่าเป็น twin flame กันแรกๆอ่าประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้วนะ
อ่าครับ
เออ
ถ้าพี่เฟรมต่างขั้วเนี่ยนะ
เออ
เออครับมันจะเหมือนห่วยแตกอะเนาะ
ครั้งแรกไม่หัวแตก
ใช่ใช่ครั้งแรกไม่ห่วยแตกคือดีอะ
แต่ครั้งที่อีโก้เข้ามา
อืม
จัญไรชิบหาย ความจัญไรของอีโก้นั้นมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งคุณจะมองเห็นได้ง่ายจากการมีเซ็ก เพราะเซ็กเนี่ยมึงแสดงออกตัวตน ตัวตนที่มึงแสดงออกอะมึงถูกบล็อกด้วยอีโก้เลย มึงไม่เป็นมึง
คือผมก็จะแบบไหลไปกับความคิดอะแต่เป็นการกระทำออกมาเลยนะที่แบบไหลไปกับความ
ก็ไม่ใช่แต่ไม่ใช่วิญญาณมึงอะ
ใช่
เหมือนกับกูมีเซ็กกับผีอะ
ผมก็จะเหมือนถูกบล็อก
เออ
แบบว่าด้วย
มึงก็ไม่ได้มาออกมามีออกมาเย็ดกันอะ
ไม่อะคือแบบว่า
เออ
ไม่ได้แบบมีอารมณ์และความรู้สึกเลยอะเออ
อ่าอ่า เดี๋ยวนะ แต่แต่เมื่อคืนมันเป็นคืนแรกที่มันแตกต่างจากเมื่อก่อนเลยเนาะ
อืมใช่
เออ กูถามมึงหน่อย มึงรู้สึกถึงความแตกต่างไหม
รู้สึกความรู้สึกนะ
เออ
ผมรู้สึกครับ
รู้สึกยังไงลองบอกดิ
คือผมอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับอ่ะเวลาเราสัมผัสกันเงี้ยั
ส้นๆ อ่า
อ่าเวลาเราสัมผัสกันเงี้ยครับเราก็จะมีความรู้สึกเวลาเราสัมผัสกับคนที่เรา
อ่า
มีความรู้สึกดีเนี่ย
มึงก็จะรู้สึก
ความ เราก็จะมีความรู้สึกดีถูกต้องไหมครับคือความอบอุ่นความห่วงใยความปรารถนาดีอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผ่านมา
อ่า เออ ฟินไหม
ฟิน
ที่กูให้มึงอะ
ฟินมาก
เหี้ย
<laughs> แต่ว่าถ้าสมมุติว่า <coughs> ถ้า
คือความรู้สึกที่มึงไม่ได้มานานมากนะมึงไม่รู้สึกมานานมากอะ
ใช่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนเคยมีเคยมีแล้วมันหายไป
มันนานไปแล้ว
แบบพูดแล้วน้ำตาจะไหลแบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าโอ้ยเกือบลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วเนี่ยเออโอ้ยแต่ละ
เหี้ย เออ เออ เนี่ย
อืม
จิตวิญญาณช่วยให้มันเอาความรู้สึกนั้นกลับมาใหม่นะมึงรู้สึกดีใช่ไหมกับเมื่อเซ็กเมื่อคืนนี้
ดี
เออ แล้วมึงถามกูไหมว่ากูรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีไหมครับ
<laughs> รู้สึกเหี้ยครับ <laughs> แต่ว่าระดับความเหี้ยมันลดลง
<laughs> อืม
ลดลงกว่าแต่ก่อนมาก
หมายมันคือความรู้สึกที่ไม่ดีใช่ไหม
ยังมีความเป็นวิญญาณอยู่บ้างแต่มีความผีเยอะ
อืม
มีความเป็นผีเยอะอยู่
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าแบบเกินร้อยเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
เออเมื่อก่อนนะ ผิวหนังมันเนี่ยจับอย่างเงี้ย
เออ
จะรู้สึกได้ถึงความหยาบกระด้าง ความหนัก ความกาก
สากกันเนาะ
เออแล้วแล้วแววตามึงอาจจะสื่อออกเลย
ตาแข็งเงี้ยเหรอ
เออเจ้าเล่ห์หลอกแหลก
เออเออเออ
แล้วเวลามีเซ็กกันอ่ะมีแต่แกล้งมีแก่ทำลายกู
แบบเออใช่ใช่
เออมันไม่ได้เคยมีความสุขกันเลยเราก็เลยเออ ไม่สามารถที่จะใช้ รู้จักกันได้ใช้ชีวิตด้วยกันได้
พี่รู้ไหม ผมเคยแบบว่าผมเพิ่งมาสังเกตตัวเองตอนที่เหมือนอีโก้ลดลงครับ
อืม
ที่พี่บอกว่าเนี่ยผิวหนังหยาบกระด้างใช่ไหม
อืม อืม
ผม เวลาสระผมอะ เมื่อก่อนที่มีอีโก้หนาๆนะผมแม่งแบบ สากอะครับ
อ่า
ใส่เราเราเราใส่ <coughs> ครีมนวดไปเงี้ยมันก็จะนุ่มสลวย
อืม
แต่อันเนี้ยไม่เลย
ไม่
<laughs> ไม่เลยแต่ตอนที่แบบว่าเฮ้ยแม่งแม่งแค่สระผมสองรอบ
<laughs> อ่า อ่า อ่า
เออผิวสลวย
อ่า อ่า
เออแปลกนะ
อ่า อ่า เออจากการมีเซ็กเนี่ยเซ็กกันเมื่อคืนเหมือนมึงได้ชีวิตมึงกลับมาไหม
เหมือนเหมือน จิตวิญญาณของเราแบบว่า เพเยอตัวขึ้นมาแล้วครับ
แล้วอีโก้อ่ะ
อีโก้มันก็จะลดลง
เออ
ลดลงเพราะว่าเออ มันเราสังเกตได้จากตัวเราเองที่สามารถมองเห็นอีโก้ในคนอื่น
อ่า อ่า
เพิ่มมากขึ้น
แล้วมึงเชื่อไหมว่าเซ็กเนี่ยมันสลายอีโก้ได้อย่างที่ concept ที่กูให้มึงเล่นกับกูเนี่ย
ครับ
จากประสบการณ์จริงมึงบอกเขาดิ
เอ่อ
ตอนแรกมึงเชื่อป่ะที่กูเล่าให้ฟังว่าจะทำอย่างนี้
ผมไม่เคยเชื่อพี่เลยผมจะรู้สึกแบบว่า ผมนะถ้าไม่รู้ว่า จะเป็น
แสดงว่ามึงไม่เชื่อกูตอนแรก
ใช่ไม่ไม่เคยเชื่อเลย
อ่าแล้วทำไมมึงคล้อยตามไปกูได้ทำไมมึงโดนสะกดจิตหรือกูได้
เอ่อพี่จะบอกว่าให้มึงทำตามกูเลย แล้วการที่ผมบอกเชื่อพี่หรือ หรือแบบว่าทำตามอย่างเงี้ยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้จักพี่ไงครับแล้วผมรู้สึกถึง ความรู้สึกดีๆอะแต่มันเป็นช่วงเวลาที่อีโก้มันเข้ามาใช่ไหมครับ
มึงก็เฮี้ยเลย
ใช่
อ่า
แต่แต่มันจะสลับกันเลยนะจากเมื่อก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีความของผมอาจจะมันจะมีอีโก้ที่แบบว่าแวบเข้ามา ที่เป็นความรู้สึกไม่ดีกับพี่อะครับ
อืมอืมอืม
แล้วมันก็จะหายไป
อ่า
แวบเข้ามาปุ๊บแล้วก็หายไป
อ่าอ่า
แต่มันไม่ได้บ่อยนะครับมันมาแวบแล้วก็หายไปนานๆครั้ง
อ่า มึงว่า
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเหมือนอีโก้มันมาตลอดเลย แล้วความรู้สึกดีๆมันจะ
หายไป
มันจะมาแวบแล้วหายไป แวบแล้วหายเหมือนกลับกันนะครับ
แล้วเมื่อคืนความรู้สึกดีๆมาเยอะ
ใช่
อ่าอ่า แล้วเออ มึงคิดว่า ถ้าเรามีเซ็กเล่นละครแบบนั้นอีกครั้งนึงอะจะเป็นยังไง
อืม อย่างแรกนะครับ ผมก็จะสามารถ
มึงจะเล่นไหม
เล่น
มึงเห็นลู่ทางแล้วใช่ไหม
ครับ
เห็นทางออกใช่ไหม
ครับผม
มึงจะแสดงบทให้เนียนไหม
เนี่ยนะครับเพื่อว่าจะได้สลายอีโก้หรือแบบ
เออมึงทำเพื่อตัวมึงเอง
เออ ใช่
คืออันนี้คือการตอแหลเพื่อหลอกอีโก้ ตอแหลเพื่อหลอกอีโก้แล้วเวลามีเซ็กกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าครั้งต่อไป เออมีโอกาสนะมึงกับกูนะ
ครับ
เออเราต้องแสดงบทบาทที่หลากหลายเพื่อหลอกอีโก้
แล้วก็จะได้เหมือน เหมือนเหมือนดูตัวเราเอง
คืออีโก้เข้ามาไม่ได้
อ่าครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมจะได้อ่ะทำอย่างนี้ได้ไหม
ให้มึงลืมตัวตนอีโก้ของมึงอ่ะ
ใช่แล้วแล้วผมจะได้ดูว่าการที่ที่เรามีอารมณ์และความรู้สึกหรือมีวิญญาณเป็นวิญญาณมากขึ้นเออ
มึงคอยตามเออ มึงจะคอยตาม
ใช่แล้วมันทำให้เมื่อเรามีอาอารมณ์และความรู้สึกเป็นวิญญาณมากขึ้นเนี่ยอีโก้มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆอ่า
ลดลง เออ เวลามึงเสียวเสียงคลางซีซาร์ดอ่ะมึงจะออกมาซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยออกมาเลยเหมือนกูเย็ดผีดิบไอ้เหี้ย
แบบเงียบๆแบบ
เออเออ โอเคครับวันนี้นะครับผมบังคับมันมาเอามามาเป็นหลักฐานประจักษ์พยานให้คุณดูแล้วว่าเซ็กมันช่วยสลายอีโก้มันช่วยฆ่าอีโก้ได้
โอ้ย
เออเรื่องนี้นะครับ เออเมื่อก่อนเนี่ยผมก็แค่รู้แต่ไม่รู้ว่าจะสลายได้จริงเปล่าแต่จากประสบการณ์จริงของผมกลับมาเนี่ยผมยอมรับว่าสลายได้มึงอะยอมรับป่าว
อ่า ตอนแรกไม่ยอมรับแต่ตอนนี้แบบว่ายอมรับเลย
เออตอนนี้ยอมรับ เออ เออถ้าสมมุติว่าจะมันจะช่วยให้มึงดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะมึงจะมีอยากจะมีเซ็กแนวนี้เรื่อยๆไหม
ได้ครับมีมีมีแต่แต่ต้องมีกับคนที่มีความรู้สึกดีๆอะครับแต่ถ้าสมมติเราไปมีความมีเซ็กกับอะไรนะพวก
ใช่
เอออันนั้นอะมันจะแบบ
มึง ต้องเป็นต้องเป็นคู่ที่เอ่อมีความสุขร่วมกันคือพระเจ้าจัดสรรมาแล้วอ่ะเออเขาจะเขาจะ
ใช่ ถ้าสมมุติเราไปมีกับอีโก้กับอีโก้ด้วยกันนี่คือแบบหนักไปใหญ่เลยนะ
มีได้ นี่ เออก็จะหนักไว้ใหญ่เออเออ
เออ
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณมาเทาอาการที่อีโก้มันเข้ามาด้วยวิธีนี้ชีวิตคู่ของคุณอ่ะมันก็จะดีขึ้นคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องของเซ็กไม่มีปัญหาเรื่องของเตียงหัก
แล้วแล้วเรื่องอื่นๆก็จะดีตามมาเออ
จะดีตามมา คุณแค่ทำบรรยากาศบนเตียงให้แลดล่าน เป็นกะหรี่เหมือนผมอ่ะ
<laughs>
<laughs> แต่เป็นการตอแหลผ่านความจริง คือเราต้องการทำเพื่อที่จะ ให้เรามีความสุขแล้วก็ให้เขามีความสุขแต่เขาไม่ไม่มีความสุขไม่ได้เพราะว่าอีโก้มันกด
ใช
ซึ่งวิธีการที่ผมใส่อารมณ์อ่ะคือ
่
คือให้อารมณ์ทั้งจริงๆอ่ะกูจะบอกว่ากูเหนื่อยมากแต่ละเออไม่ว่าจะด่ามึงก็ตามในในซอกกะหรี่อ่ะหรือเย็ดกับมึงอ่ะกูจะใส่อารมณ์ทุกอย่างที่มีลงไปหมดเพื่อให้มันได้ผล แล้วมันก็จะได้ผลกับพวกมึง
มันมันเหมือนกับมันต้องใช้พลังมากเลยเนาะ
พลังมาก
เหมือนเราเป็นนักแสดงอ่ะมันก็ต้องแบบใช้อารมณ์มากเลยเนาะ
เออ เออต้องใช้พลังมาก
เออ
โอเคนะวันนี้กูมาบอกพวกมึงแล้ว
เขินจัง
เออเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ากูมีโอกาส เออในการใช้วิธีนี้เยียวยาบำบัดใหม่ เมื่อจิตวิญญาณจัดสรรโอกาสนั้นมาให้อ่ะเดี๋ยวกูจะมาเล่าสู่กันฟังให้พวกมึงฟังใหม่แต่วันนี้กู
ครับ
confirm เซ็กช่วยสลายเอ่ออีโก้ได้
ได้ครับได้จริงครับ
โอเคครับ ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ